ยาวไปละคืนเนี้ยสักเนี้ย baby แล้วน้องเอาไว้หรือเปล่า
ครับผม
อ๋อหมดอารมณ์หมดเลยคนกำลังแบบพริ้วๆเลยอะไรแบบนี้
ทำไมอ่ะ เอ อนะอ้าวกลับมากับเบรกที่สองครับคุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน
ค่ะ
Interactive Game นะจ๊ะ
ค่ะ ลงทะเบียนได้ที่ข้างหน้าจอนี้เพียงแค่ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณลงไป
ครับ จ้ะ
แล้วก็คลิก แต่ขอร้องว่าขอเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อกลับไปได้
ทำไม ใช่แล้วนะครับ
พร้อม ชิงบัตรรับประทานพิซซ่าคอมพานีสองใบ
สองใบด้วยกันนะครับในช่วงนี้นะครับอย่าลืมที่จะแชร์ความคิดเห็นของคุณทาง
ใช่ค่ะ
Facebook มาได้นะครับกับ
ค่ะ
topic ของเราในวันนี้
ใช่
ถ้าแฟนของคุณเปิดเข้าไปเจอคุณเนี่ยกำลังช่วยเหลือตัวเองอยู่
อ่า ไม่ใช่ ถ้าคุณเปิดเข้าไปเจอแฟนของคุณกำลังช่วยเหลือตัวเองของคุณอยู่
เออเปิด เปิดเข้าไปเจอแฟน
คุณจะทำอย่างไร
เออ คุณเป็นคนเปิดนะในขณะที่แฟนของคุณเนี่ยกำลังช่วยเหลือตัวเองอยู่คุณจะทำยังไงอ่า
อ่า อ่า ใช่ หรือว่าถ้าคุณเป็นคนที่กำลังทำอยู่ แล้วแฟนของคุณเปิดเข้ามาเห็น
อืม
คุณจะทำอย่างไรเออได้ทั้งสองอย่างเลย
เออเออเออได้ สองมุมได้สองมุมเลย
เราอยากรู้ทั้งสองมุมมองเนาะ
ครับผมอ่ะพูดถึงเรื่องราวของความรักการอยู่ร่วมกันนะฮะแรกๆใหม่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าความรักเนี่ยมันสู้ซ่าอยู่ตลอดเวลา
ใช่ อ่าเนาะ
แต่พอนานไปแล้วเนี่ยคนอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันรู้สึกรู้สึกการเบื่อกันใช่ไหม
ทุกวันน่ะ มันรู้เลย step A B C จบที่
เออ
D ใช่ป่ะอ่ะ
<laughs> เออเป็นเป็นสูตรเลยใช่ไหม
A อ่ะ A มาปุ๊บอ้าวนั่ง
เหมือนเมนูการทำอาหาร
อ้าวนั่ง B เสร็จนอนลงไป
เออ
C อ่ะเดี๋ยวจะจบที่ D อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการเติมเต็มความสู้ซ่าของคุณให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ ใช่ เรามีหกวิธีการเติมความรักของคุณให้ซาบซ่า
อ่า
โอ้โหฟังแล้วแบบซาบซ่าอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใช่แล้ว นะฮะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแล้วแต่แล้วแต่คู่รักของคุณไปตกลงกันว่าต้องการเติมเต็มความสู้ซ่าความรักของคุณในแบบไหนด้วย
อ่า ใช่ แบบไหนคือเรามีต้องหกวิธีเนอะ จะนำไปใช้สักวิธีก็ไม่ผิดใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะมาดูวิธีแรกกันก่อน
วิธีแรก
วิธีแรกเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบิ้วอารมณ์ของตัวเองหรือเรียกง่ายๆว่าการจัดฉากขึ้นมา
อ่า จัดฉาก อ๋อ
เออชอบแบบไหนชอบภาพยนตร์เรื่องอะไร
แล้วไอ้ที่จัดฉากช่วยตัวเองอยู่อะเกี่ยวไหม
ตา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 อันนี้ไม่ต้อง <laughs> ว่าคุณเนี่ยชอบอ่าสมมุติว่านึกภาพยนตร์มาสักเรื่องหนึ่งคุณชอบภาพยนตร์เรื่องอะไร
อ่า อ่า แบบแวมไพร์ทไวไลท์
โอ้โหมึงไม่ต้องโดดจากต้นไม้มา
อ๋อ
พุ่งเข้าหากันเลยเหรอ
เออ
เอออาจจะชอบเรื่องอะไรนะที่เฟิร์นเล่นอ่ะ ไอ
ช่วงไฟดินสลาย
อีหน้าหนอนอ่ะไม่ใช่เรื่องแรกดิก่อนฟ้าดินสลาย
อีน่าหรอ ไม่มี
ไม่มีอ่ะเออหรือชอบเรื่องฟ้าดินสลาย
เออ ช่วงฟ้าดินสลายหรือจันดาราอ่ะ
ชั่วฟ้าดินสลายเออในฉากแรกที่ที่ถวายตัวให้กับเจ้า
เออ ไม่ใช่
ที่นอนเห็บดำอยู่คนเดียว ก็เซตฉากให้เหมือนอยู่ในวังเซตได้ เออเซตฉากหรือว่าชอบแบบแอนิเมชัน
แอนิเมชันยังไงการ์ตูน
ชอบคิตตี้
อ่า
ก็เอาคิตตี้มาเรียง
ดูคิตตี้แล้วจะเกิดอารมณ์
เออ
โอ้โห
ผมว่าโรคจิตว่ะถ้าดูคิตตี้แล้วเกิดอารมณ์เนี่ย
เกิดชอบคิตตี้
โอ้โหถ้างี้ถ้าดูคิตตี้แล้วเกิดอารมณ์แบทแบทมารุมาไม่สอยกันยับเหรอ เออนะฮะเพราะฉะนั้นครับลองจัดฉากดูนะครับคุณชอบแบบไหนในการเพิ่มรสชาติของความรักของคุณแต่อย่าลืมในเรื่องของสัมผัสมันก็จะมีในเรื่องของกลิ่นเข้ามาด้วยอย่าทำตัวสกปรกเหมือนเฟิร์น่
อ่า ค่ะ อืม กิน อ๋อไม่ใช
อาบน้ำด้วย
อาบแล้วเนี่ยดมมา
นั่นแน่พยายามพยายามตลอดพยายามตลอด
แม่
รู้ว่าเมียดูมันพยายามตลอด มันพยายามทำตลอด เดี๋ยวให้ไปกลับไปตัดเน็ตที่บ้านก่อนเทปหน้านะ
อ๋อโอเค
เออนะฮะ
ค่ะ
อ่ะสร้างอารมณ์อย่าลืมในเรื่องของกลิ่นด้วยครับอาบน้ำบ้าง
ใช่ ก็ ไม่ใช่จุดเทียนหอมเพื่อสร้างบรรยากาศ
เออ เอออาบน้ำด้วยคุณผู้หญิงก็ชำระล้างร่างกายให้ดี
เออ อ๋อ คุณผู้ชายก็อาบด้วยหรือว่าอาบน้ำร่วมกันชำระล้างร่างกายให้กันและกันเนี่ยมันก็เป็นการสร้างบรรยากาศอย่างหนึ่ง
เออ ได้ได้ได้มันมันจะโซยกันแต่ในห้องน้ำก่อนเลยเด็
อ๋อ
มันจะไม่ไปออกมาข้างนอกเลยผัดกันอาบก่อน
อ๋อ อ๋
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้เรื่องนะฮะคุณผู้ชายก็อย่าลืมล้างเนื้อล้างตัวของตัวเองให้ดีนะครับใครเป็นสังคังก็ทาซีมาก่อนอะไรก่อน
อ อืม
<laughs> จะได้ไม่มีปัญหายิบยับยิบยับนะฮะอ่ะ
เป็นกากเป็นเกลือนนี่ก็รักษาให้หายก่อน
เออนี่คือการสร้างบรรยากาศของคุณในเรื่องของการจัดฉากวิธีนี้น่าลองมากครับคุณผู้ชมแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าใครที่ไม่มีเวลาอย่าคิดจะทำวิธีนี้เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยเสียอรรถรส
ค่ะ อืม เพราะว่าการเร่งรีบเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเมื่อเราจัดสถานที่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปมาถึงอ่ะปับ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 เสร็จเลยก็ไม่ใช่นะ
รสชาติ ใช่ เออบางคนมาถึงนี่บางคนทำงานเสร็จ
เออ
เดินเข้าบ้านมาเลยโอ้โห
แบบ
กักมาจากที่งานเลย
ไม่ แบบว่าผู้หญิงกูสาห์จะชงจัดฉากไว้เรียบร้อยเนอะกะว่าเดี๋ยวสร้างบรรยากาศโรแมนติกผู้ชายมาถึงแบบ
เออ ปั๊บตัวเอง กำลังจะเดินไปจุดเทียนที่ร้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังจุดเทียนโอ้โหมากัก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 โอ้จัดหนักแล้วเรียบร้อยนะครับไฟแช็กยังจุดไม่ติดเลยนะฮะ
สรุปว่าไม่นะคะไม่ห้อง
ครับผมพอเสร็จปุ๊บทำไงครับ
ผู้หญิงค้างอะกดไฟค้างไว้
มันยื่นทิชชู่ให้แล้วมันก็ไปนอนนะครับผมหลับก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นตกลงกันให้ดีดูเวลาของคุณให้ดีนะฮะเอออ่ะนี่คือวิธีแรกการจัดฉากนะครับ
อุบาทนะ ใช่ค่ะ อ่าวิธีต่อไปก็คือการที่คนสองคนเนี่ย ช่วยกันในการที่บอกว่า
ช่วยกันทำอะไร
<laughs> ช่วยช่วยกันทำอะไร
ช่วยกันทำอะไร
อ่าเอ่อฝึกร่างกายของกันและกันในการแบบหายใจเข้าลึกๆการฝึกการหายใจช่วยกันผสานลมหายใจของกันเนี่ยเข้ากันและกันการเป็นการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่แล้วปากเหม็นมาก
เฮ้ย ยังอ่ะ โอ้โหจะเล่นผมเล่นก่อนเลยอ่ะเฟิร์นจะตายเลยอย่างเงี้ย
หรือแบบ แต่ว่าแต่ว่ามันมีท่าเฉพาะนะคะบอกว่าท่าร่วมรักที่เหมาะสมกับการกระทำแบบนี้คือการใช้ท่าสพูน
อืม อืม อันนี้เป็นชุดแต่งของ Honda
ที่เขาบอกว่าดรจูดี้แนะนำมาให้ผู้ชายเนี่ยนอนอยู่ด้านหลัง
ครับ
ให้ผู้ชาย
มึงไม่ฟังเลย มึงใส่อย่างเดียวเลย อะยังไงยังไงยังไงเออเออ
ให้ผู้ชายเนี่ยนอนอยู่ด้านหลังของผู้หญิงแล้วก็ให้วางมือของคุณผู้ชายเนี่ยอยู่ในในระดับลำตัว
ด้านหลัง วางมือ ดำดำตัวนี่ถ้าต้องวางตัวนี้เลยถ้าดำตัวเนี่ย
วางอยู่ ลำ ในระในระดับลำตัวจะเป็นช่วงหน้าอกหรือช่วงเอวก็ได้ค่ะ
อ่ะลำตัวอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู อันนี้ก็ได้หรือว่านี่ก็ได้อ่า
อ่า แล้วก็เมื่อจัดท่าทางเรียบร้อยเนี่ยคุณก็ให้หายใจลึกเข้าลึกๆช้าๆพร้อมกันโดยที่ต้องหายใจตามกันละกันนะคะแล้วก็นั่งหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นนั่งหันหน้าเข้าหากันก็ได้
เรียบร้อยแล้ว โอ้โหกูงงแต่ท่าแรกก็มานั่งหันหน้าอีกท่าสปูนเนี่ยคุณผู้ชมดูนะครับ
เออ ท่าพูนอ่า
คืออ่าสมมุติว่าคุณผู้หญิงเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าของคุณผู้ชายท่านี้เนี่ยเรียกง่ายๆว่าท่าตะแคง
เออ
ช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าไม่ต้องออกแรงมาก
อ๋อ ทำไมคะ
นะครับและทำให้ร่างกายเนี่ยสัมผัสกันได้แนบแน่นมากยิ่งขึ้นด้วยการ
อ๋อ
เปรียบเสมือนช้อนกับส้อม
อ๋
อ่าคู่กันวางแปะเข้าหากัน
อ อ๋อ
นะครับแล้วขยับเพียงสะโพกเท่านั้นอ่านี่คือท่าสปูน
คือหนูไม่รู้จริงๆ
ฮะ
<laughs> คือหนูไม่รู้จริงๆเรื่องพวกเนี้ยจะดูพี่เชี่ยวชาญมากเลยนะ
ไม่พี่ทฤษฎีเนี่ยคือชื่อพี่ได้ไงแต่ในเรื่องท่าจริงพี่ไม่รู้เรื่องหรอก
อ๋อ โอ้โหอธิบายมานี่ละเอียดยิบเลยอ่ะคุณผู้ชมรอฟังอยู่
ครับ พี่อ่านตามสคริปต์
อ๋อ
ครับผมนะฮะคือมือเนี่ยจะจับอยู่ที่หน้าท้องก็ได้เพื่อเพื่อเหมือนกับการเป็นจังหวะไง
เออ
ปึ๊บมานี่นะนี่นะนี่นะนี่
นี่ หรือว่าจะจับอยู่ที่หน้าอกก็ได้
นี่ได้ อ่าหน้าอกนี่นะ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  เออแต่มันต้องมีจังหวะนะพอพอนี่นะ
เออ ค่ะเพราะว่าต้องใช้ลมหายใจที่เอ่อหลอมรวมกัน
ไม่ใช่มันจะมี
ต้องทำอะไรคะ
มันจะมีอยู่สี่จังหวะหนึ่งห้องพอนี่นะนี่นะดูนะนี่นะนี่นะนี่นะพอจังหวะสุดท้ายนี่มันจะเป็นนี้
เออ เออนี่นะนี่นะ
นะอ่ะท่าสปูนหรือว่าอีกหนึ่งท่าหนึ่ง
อ่า คือเป็นการนั่งหันหน้าเข้าหากัน
หันหน้าเข้าหากัน
เออ
ยังไงวะ
ไม่รู้อะแบบนั่งหันหน้าเข้าหากันเออ
ทำให้ดูได้ไหมครับโอ้ตากล้องบอกทำให้ดูพี่เต้นตามบทเลย อ่ะหันหน้าเข้าหากัน
<laughs> อ่า
ไม่ต้องขาไม่ต้องมา แล้วก็เอาขาเนี่ยไขว้
อ๋อถ้านั่งหรือยืน
ไหนอ๋อเหี่ยว
ถ้านั่งหรือยืน
นั่งนั่ง
อ๋อ
ถ้ายืนก็เอาขาเดียวใช่ไหมแต่นี่ถ้านั่งเข้ามาสัมผัสกันอืมท่านี้ช่วยอะไร
อ่า อ๋อ อ๋อ
มันหมายถึงอะไร
แล้วก็ให้สองคนสองคนเนี่ยเอ่อหายใจเข้าออกในจังหวะเดียวกันกำหนดลมหายใจระหว่างออร์กัสซัม
อืม สมมุติ
อ่า
เริ่มพอนับโป๊ะหายใจเข้าก่อนนะหนึ่งยัง หนึ่งสองสาม
ตายแล้วตายตาย
เฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ย
ตาย
นี่คือไม่ทำอะไรพี่เสียวเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเจ๋งว่ะเออ
ตายนะคะ เขาบอกว่าหรือว่าหายใจเข้าลึกๆเนี่ยเป็นการผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายออกจากอย่างช้าๆในระหว่างที่ทำออร์กัสซัมให้กันและกัน
เออนะครับ
เออ เพราะว่ามันจะยืดเวลาการถึงก่อนถึงจุดสุดยอดเนี่ยออกไปถึงถึงสองถึงสามวินาที
อืม
อืมทำให้รู้สึกว่าซาบซ่ามากยิ่งขึ้น
อ่านะฮะ คือคือบางทีในเรื่องของการการหายใจเนี่ยลมหายใจเนี่ยมันบ่งบอกถึงความต้องการของอีกคนได้
ค่ะ อืมจริงค่ะ
นึกถึงใหม่ๆตอนยังไม่ได้กันนะ
อ่า เออแต่ยังไม่ให้กัน
นอนแบบไปนอนคู่กันไปต่างจังหวัดเนี้ยปั๊บ
อ่า หัวใจมันจะแบบปึ้งปึ้งตึบตึบ
ตึบตึบ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
อ่า
ลองลองมือไปก่อนไหมลองมือไปก่อนไหมอ่า
อ่า อ่ะ
เขาก็จะเริ่ม step บอกสามนาทีค่ะ
อ๋อ
เออนะฮะ
อ่า
งงไปดูป้องดูป้าย <laughs> เวลาจะโอบกอดแก่กันแต่ละทีเนี่ยมันก็จะมีแบบลมหายใจที่เป่าต้นคอ
เออ อื
อ่าไม่เคย
มอื มแล้วแล้วแล้วถ้าผ่านไปสักสิบครั้งแล้วมันจะเป็นยังไง
ครั้งนี้โดนแต่ทอมนะครับไม่ค่อยได้มี feel นี้
<laughs> ทอมก็ไม่มี
เออนะฮะ
แห้งมาก
อ่ะลองดูในเรื่องของลมหายใจนะครับต่อไป
อ่าใช่แต่ เขาบอกว่าวิธีนี้น่าลองถ้าคุณกับคู่รักเนี่ยชอบความพร้อมพร้อมเพรียง
ครับ อืม
เออแต่ว่าไม่ควรหลีกเลี่ยงถ้าแบบเกิดมีอาการมึนมึนงงอะค่ะเมื่อเมื่อทำท่านี้แล้วอะรู้สึกแบบหายใจเข้าเร็วๆแล้วมึนงงเนี่ยไม่ควรควรที่จะหยุด
มึนงง อ่า แนะนำให้ทายาหม่องตาลิงถอกกระดอนะครับถ้ามึนงง
<laughs> มันมีด้วยเหรอพี่ไอตาเนี่ยมันเป็นยังไงน่ะ
การจะทำออกมาขายเองซะหน่อยนะฮะอย่างต่อไปครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันคือการสัมผัส
อ่า
การเติมเต็มชีวิตซึ่งกันและกัน
ใช่การสัมผัสกัน
รู้ว่าเมียดูมันเอาใหญ่เลยเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมที่จะ
<laughs> ค่ะ
eye contact กับคู่รักของคุณหรือว่าดูเรือนร่างของคู่รักของคุณด้วย
อ๋อ คุณผู้ชมบางคนไม่เข้าใจว่า eye contact คืออะไร
ครับผม
eye contact คือการมองตาของกันและกันค่ะ
เออนะฮะสบตากันหรือว่าดูเรือนร่างซึ่งกันและกันบางคนนี่หลับหูหลับตา
ใช่ อ่า โอ้โหมาถึงแบบไอ้นี่เนี่ยเข้ามาบ้านถึงไม่พอแบบมาถึงอ่ะหลับตาอีกไม่สนใจเลยอะ
เออ เออ บางคนแบบ